สวัสดีครับพบกับช่อง CHATREE มะปรางหวานนะครับผม วันนี้ผมได้ไม้มาหลายแผ่นเลยครับผม เนื่องจากน้าท่านหนึ่งจะส่งผลงานเข้าประกวดนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ ผมก็เลยช่วยน้าเขาครับ ด้วยใจอันบริสุทธิ์ของผมเลยครับเนี่ย ซึ่งผมมีงานประกวดอีกประเมินของผมด้วยนะ แต่ผมก็ทำให้น้าครับ ผมปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็น เรื่องของเรื่องผมก็ชอบงานประเภทนี้นะครับ งานเขียนนี่นะครับ งานเขียนไม้นี่ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับผม เพราะว่าพื้นผิวเนี่ยก็ไม่ค่อยเรียบนะครับผม เพราะว่าผมไม่ค่อยมีอุปกรณ์ที่แบบให้พื้นเรียบๆเหมือนในกระดาษนะครับ การเขียนก็มีสองแบบหรือสามแบบก็แล้วแต่นะครับ หลักๆเนี่ยก็แบบแรกเนี่ยจะเป็นการใช้พู่กันเขียนนะครับ แล้วแบบที่สองเนี่ยสมัยใหม่หน่อย ก็จะเป็นแบบใช้ปากกาเขียนครับ แต่ผมเนี่ยจะถนัดเกี่ยวกับการใช้ปากกามากกว่านะครับ การใช้พู่กันเนี่ยผมไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่ แต่ถ้าจะให้เขียนพู่กันเนี่ยผมก็ต้องซ้อมมือผมก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าผมเขียนไม่ได้นะ แต่ผมก็เขียนได้ฮะ แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองครับ มันเป็นจุดอ่อนของผม ก็เลยต้องใช้บิวอารมณ์ให้มีอารมณ์ก่อนถึงจะทำได้ครับ ถ้ามันกลายเป็นนิสัยที่ไม่ค่อยจะเละทำงานได้เร็วครับ ฟอนต์แต่ละฟอนต์เนี่ยที่เขียนเนี่ยครับ เราก็ต้องฝึกมาแต่สมัยก่อนนะครับ ฟอนต์เนี่ยผมเขียนสมัยตอนที่ผมยังอยู่ประถมฮะ ผมมีครูท่านหนึ่งเป็นไอดอลผมครับในการเขียน ผมเห็นฟอนต์ตัวนี้แล้วโอ้โหมันสวยมากเลย ผมก็เลยฝึกเขียน เขียนในกระดาษประมาณหมดเล่มอะครับ ผมเขียนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เราเห็นฟอนต์ปุ๊บเราเขียนได้เลยนะครับ ผมฝึกมาก่อนนะ ถึงผมจะเขียนได้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่ฝึกนะ มันก็เลยทำให้เราเขียนได้ง่ายขึ้นนะครับผม พอเรารู้จากฟอนต์แล้วมันไปทางไหน มือกับไม้แล้วก็ใจผมเนี่ยมันก็ไปแล้วฮะ มันก็เขียนตามอารมณ์ของผมไปเลย แต่ปัญหาหลักๆก็คือไม้เนี่ยมันเป็นพื้นผิวที่ขรุขระนะครับ มันก็เลยต้องบังคับยากนิดนึง แต่ถามว่าเขียนได้ไหม มันก็เขียนได้ครับ ไม้ที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นทั้งหมดเนี่ยหกแผ่นนะครับ ผมต้องเขียนป้ายทั้งหมดหกแผ่นนะครับ ภายในวันนี้นะฮะ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมไม่อยู่ ผมก็เลยต้องรีบงาน จริงอ่ะน้าให้ผมมา โอ้ จะเป็นเดือนแล้วมั้งครับ แต่ผมไม่มีเวลาตากแดดตากฝนนี่ ไม้นี่แตกแล้วแตกอีกฮะ ผมก็เลยต้องเอาสีมาทาอีกทีหนึ่งเพื่อความฉมังฮะ ขลังไปเลย พอเขียนไปมันก็เพลินดีเหมือนกันนะครับผม ได้ฉวัดเฉวียงมือ ได้การลากเส้น มีสมาธิเพิ่มขึ้น สมัยก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่เรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งเลยนะ ตอนประถมเนี่ยผมสอบได้ที่โหล่ของห้องเลยดีกว่า ไม่ใช่ที่โหลธรรมดานะครับ สุดยอดของความที่โหลอะ แต่ที่โหลมันก็ดีอย่างนะครับผม มันไม่ต้องมีการคาดหวังอะไรมาก แล้วมันทำให้เราแบบ ไม่ต้องมา คอยมาเครียด เฮ้ย ทำไมสอบได้ที่หนึ่งลงมาที่สอง ทำไมยังไง แต่ประเด็นก็คือที่หนักสุดก็เนี่ยก็คือคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยแหละครับ <laughs> ทุกคนก็ไม่น่าจะคิดนะครับ ว่าเราสอบได้ที่โหลเนี่ย คุณแม่กับคุณพ่อผมเนี่ย คงจะเครียดน่าดู สมัยนั้น มันก็เลยเป็นปมอยู่ในใจของผมนะครับ ก็เลยไม่อยากให้ลูกผมเนี่ย เป็นเหมือนผมซะเหลือเกิน แต่ทุกวันเนี่ย เหมือนมาก เหมือนทุกอย่าง ทั้งนิสัย ทั้งการกิน เหมือนทุกอย่าง แต่สมัยเด็กๆเนี่ย ผมชักบ่อยฮะ ก็เลยช้ากว่าคนอื่นเขา ตอนสมัยเด็กๆนะฮะ แต่ผมมาค้นพบได้ตอนไหนหรือเปล่าครับ ผมมาค้นพบตัวเองได้ก็ตอนผมอยู่ มัธยมเนี่ยนะฮะ ว่าผมชอบไปทางไหน แต่ประเด็นก็เลย มา ผิดหวังก็ตอนที่ผมไปเข้ามหาลัยเนี่ย มีโควต้าเท่านั้นนะฮะ ตอนนั้นผมไป เรียนสายวิทย์ มันก็เลย ทำให้ผมเนี่ยช้า ผมโดนรีไทร์มาปีหนึ่งนะ มันก็เลยช้าอีก ผมก็เลยต้องกลับตัวกลับใจไปเรียนใหม่ ไปเรียนสายศิลป์ ผมก็ จบเลยตอนนี้ เรียนสายศิลป์ผมก็เข้าทางผมเลยตอนนี้ ไปยาวเลยครับ อ้าว โมตะโมไปครับ งานผมเสร็จแล้วครับทุกคน มาดูชิ้นงานของผมนะครับว่าสวยไหมครับทุกคน เป็นไงฮะ ฟอนต์ อืม ฟอนต์บ้านๆนะครับเนี่ย ไม่อยากจะคุย <laughs> ดูผลงานผมนะครับผม